วัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องระบบตรวจจับและแจ้งเตือน ดิฉันนางสาวอังสนาจันทมงคลค่ะ
ดิฉัน นางสาวสุจิตรา จิตรสิงห์ค่ะ
วัตถุประสงค์ของระบบตรวจจับและวัตถุแจ้งเตือน หนึ่ง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานอุปกรณ์และยานพาหนะ สอง เพื่อควบคุมระบบอัตโนมัติตามสภาพแวดล้อม สาม เพื่อให้ผู้ใช้สามารถสลับโหมดการทำงานได้ สี่ เพื่อแสดงข้อมูลสำคัญแบบเรียลไทม์ผ่านหน้าจอ แอล ซี ดี ค่ะ ขอบเขตการทำงาน หนึ่ง ตรวจจับวัตถุด้านหน้าและด้านหลัง สอง แสดงผลข้อมูลแบบเรียลไทม์บนจอ แอล ซี ดี สาม ทำงานในโหมดอัตโนมัติ Auto Mode สี่ ควบคุมการทำงานผ่านปุ่มกดค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ อี เอส พี สามสิบสอง เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ที่มี Wi-Fi ในตัว ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานทั้งหมดของระบบ แอล ซี ดี Display จอแสดงผลสำหรับแสดงข้อมูลต่างๆ เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกทำหน้าที่ตรวจจับระยะทางของวัตถุ บัซเซอร์ ลำโพงขนาดเล็กสำหรับส่งเสียงแจ้งเตือน แอล อี ดี หลอดไฟ สำหรับแสดงสถานะการทำงานหรือใช้ในการแจ้งเตือนด้วยแสง รีซิสเตอร์ใช้สำหรับกำจัดกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่าน แอล อี ดี เพื่อป้องกันไม่ให้ แอล อี ดี เสียหาย สวิตช์ปุ่มกดใช้สำหรับเริ่มและหยุดการทำงานของระบบ เซ็นเซอร์ตรวจจับเสียงใช้ร่วมกับการแจ้งเตือน
การเชื่อมต่อวงจรอีเอสพีสามสองทำหน้าที่ควบคุมการทำงานทั้งหมด
ด้วยเสียงหรือเป็นส่วนหนึ่งของระบบตรวจ
ของวงจร
จับ ไอ สแควร์ ซี เป็นจอแสดงผล แอล ซี ดี ที่เชื่อมต่อผ่านบัส ไอ สแควร์ ซี ทำให้ใช้สายไฟน้อยลง เซ็นเซอร์อัลตราโซนิก สอง ตัวใช้สำหรับวัดระยะทางด้านหน้าและด้านหลัง แอล อี ดี หลอดไฟ แอล อี ดี ใช้แสดงผลสถานะต่างๆ บัซเซอร์ ลำโพงขนาดเล็กสำหรับส่งเสียง บัตทอน ปุ่มกดสำหรับสั่งงานจอ แอล ซี ดี แสดงผล มี แอล อี ดี แสดงสถานะแทน
หลักการทำงานของโค้
ตัวแอลซี
ดเมื่อเริ่มต้น
ดี
การทำงาน โปรแกรมจะกำหนดค่าเริ่มต้นให้กับขาต่าง
สรุปผล
อี เอส พี สามสอง บอร์ดควบคุมหลักของระบบ เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกสองตัวตรวจจับวัตถุด้านหน้าและหลัง แอล ดี อาร์ ตรวจจับระดับแสงเพื่อควบคุมไฟอัตโนมัติ บัซเซอร์ แจ้งเตือนด้วยเสียงเมื่อวัตถุเข้าใกล้ แอล อี ดี เป็นไฟ หน้ารถหรือไฟแจ้งเตือน Button ใช้เปลี่ยนโหมด Auto หรือ Manual ไอสแควร์ซี แสดงผลค่าระยะทาง แสง และสถานะระบบต่อยอด
การ
ระบบตรวจจับและแจ้งเตือนนี้สามารถนำไปต่อยอดได้หลากหลายแนวทาง ระบบรักษาความปลอดภัย ระบบช่วยจอดรถ ระบบควบคุมแสงสว่างอัตโนมัติ ระบบนับจำนวนคนหรือวัตถุ ระบบแจ้งเตือนสิ่งกีดขวางสำหรับผู้พิการทางสายตา พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ